สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนะคะนุ่นเจติการนะคะ วันนี้นุ่นจะมีคำศัพท์เป็นคำศัพท์ของภาคนุ่นเอง ลองทายดูซิว่านุ่นอยู่ภาคไหนเอ่ยเฉลยค่ะ อยู่ภาคใต้ค่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะคำศัพท์ที่หนึ่งนะคะ วันนี้จะเสนอคำว่าร้อยจังหู อีกครั้งนะคะร้อยจังหู แปลว่า อร่อยหรืออร่อยมากนะคะ จะใช้ในกรณีที่เราแบบถูกใจอาหารอะไรสักอย่างแล้วเราก็เออรู้สึกว่ามันชอบมากมันอร่อยมันอร่อยที่สุดเลยคำที่สองนะคะ เสนอคำว่า คีฉิด ฟังได้ไหมเอ่ยอีกครั้งนะคะ คีฉิด แปลว่านะคะ ขี้งกหรือขี้เหนียวจะใช้กับกรณีที่ว่าเรายืมของของเพื่อนแล้วแบบเพื่อนไม่ให้เรายืมเออเราก็อาจจะใส่คำนี้เข้าไปได้ว่า คีฉิดคำที่สามนะคะ จะเสนอคำว่า เอาเหลวลาว อีกครั้งนะคะ ฟังไม่รู้เรื่องแล้วสิ อีกครั้งนะคะ เอาเหลวลาว แปลว่าเอาอีกแล้วนะคะ จะใช้ในกรณีที่แบบเราทำอะไรซ้ำๆไปซ้ำมา หรือว่าเห็นเพื่อนทำซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็จะใช้คำนี้ได้นะคะว่า เอาแล้วลาว ต่อไปนะคะ เป็นคำที่สี่เสนอคำว่า เนียนแจกแจก อีกครั้งนะคะ เนียนแจกแจก แปลว่า เละเทะ เละตุ้มเป๊ะ ไม่เหลือชิ้นดี ก็จะใช้ในกรณีที่แบบว่าเราจะเห็นเพื่อนเขาทำของสกปรกใช่ไหมเราก็จะไปเตือนเขาได้ว่า เออ เธอนี่มันเนียนแจกแจกคำสุดท้ายของในวันนี้นะคะ จะเสนอคำว่า กินข้าวแล้วไหมอีกครั้งนะคะ กินข้าวแล้วไหมแปลว่ากินข้าวหรือยัง อาจจะใช้ในกรณีที่เราไปถามเพื่อนนะคะ ว่า เออ เธอเธอเธอกินข้าวแล้วไหมวันนี้อืมแล้วเพื่อนเราก็ตอบว่าไม่ไม่ยังไม่ได้กินที่ก็แบบนี้ค่ะเราจะใช้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคำศัพท์ง่ายๆห้าคำศัพท์นะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ อาจจะมีผลให้กับเพื่อนๆที่อยากไปพูด ตอนที่เพื่อนๆไปเที่ยวภาคใต้กันนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้ ถ้าสนใจนะคะ สนใจจริง ๆนะคะ มาถามนุ่นได้หรือไม่ก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ เป็นคำศัพท์ง่าย ๆ ที่ใช้พูดกัน แต่ถ้าเป็นคำยากนะคะ นุ่นแนะนำค่ะ ไม่น่าไปใช้ค่ะ อาจจะเป็นอาจจะเกิดผลเสียให้กับตัวเอง หรือคนรอบข้างหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าคนใต้มันแรงแรงค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็จบไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าคลิปหน้าอาจจะมีคำพูดที่อาจจะสะเทือนใจหรือว่าอาจจะรุนแรงไปหน่อย แต่นุ่นไม่เอาเสนอค่ะ <laughs> โอเคค่ะจากนั้นก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ